Welcome to Mobile Legends!
กราบสวัสดีนะวันนี้จะมาอยู่กับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เกม Mobile Legends วันนี้ก็จะมา เล่น
Smash them!
ลงแรงกับหมู่ เนาะ
All troops deployed!
เดี๋ยวจะเปิดไมค์ก่อน
อีเบมแทงกันเฮาบ่มี
เอากูอัพซะ
นะมันอาจสิม่วงมันบ่มาจักเทื่อ
ยังเท่าไหร่
จะอัป แล้วก็เวล18 19
เดี๋ยวจะมีเอ็มเบมอยู่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกความสามารถ
มีอยู่แต่ว่ามันบ่ยังบ่ได้ บ่ได้ปลดล็อก
บ้าอีฟาซานี่ก็ได้
มันบ่ได้ฮอดเลเวล 20นะฮอดเลเวล
Initiate retreat! Request backup!
มันนี่ฟาซานี่ก็ได้
รหัสโหดเด้อ
เนี่ย
Initiate retreat!
รหัสโหดมันหยังก็บ่มี
เฮ้ยเกิดก็ยังไม่มี ได้มาหนึ่งแล้วอัพจำฮอต ประมาณซาปลาย เอ็มเบมนักเวทนั้นยังอีกเวลเดียวที่จำ60ละ
Initiate retreat!
ที่มันคือบ่มา
顔に負けないぐらいに生かした戦い方だろ。
แจ็คก็ไปเล่นช่วง
โอ้
この剣は心のままに動く。
โอ้บ่ถึก
Request backup!
บักดวงบักเจมันอยู่กับบักดวงบ่
影の行く先に
ก็กูก็สงสัยเขาสิได้กินเบียร์เรื่องเดียว
剣が届く。
เขาเฮ็ดหยัง
จักก็ชวนอยู่ กินเบียร์กินเบียร์เราไม่ได้ไป อยู่ได้ก็
この剣は心のままに動く。
ว้า
ผิดพลาดผิดพลาดคอมโบผิดพลาด
何本の剣を持ってると思う？
บ่เล่นดนแล้วยักนั่งยักจักแนวใดยักหลายต่างเนาะ
Initiate retreat!
บักหลอกดูเลือดแห้งไปละ
First blood! An ally has been slain.
โอ้บ่ตาย อือหือ
俺の刃の前では皆平等である。
มึงได้สิตาย
มันก็สิตายคือเดียวฆ่าป้อม
顔に負けないぐらい
Turtle resurrecting soon.
生かした戦い方だろ。
ต่างว่า ต่างว่า
หาไป
Request backup!
ไปทางเลนกลางไป
影の行く先に
ฟาซานี่
剣が届く。
ตามกันนะ
เออ
นี่ไป
You have slain an enemy.
กูด เอ้าแทงนี่แหละด้วยกัน
โอ้
มาไล่ตายแท้
Initiate retreat.
กูนี่สิตาย
กันกระตายคือเดียว
ดาเมจพ่อจะกันเฮ็ดอยู่
Backup.
何本の剣を持ってる。
An enemy has been slain.
กลับไปเชียร์ขับรถมาจะอ้อมไปกับขี่มาจิบตาย
เป็นได้แล้วครับอ้อมป่าได้แล้วบ่
ขี่หน่อยนึง
โอ้เอาเตาอีก
この剣は心の
Ally has been slain. Initiate retreat. You have slain an enemy. An ally has slain the turtle.
ช่วยไปตลอด
ยำ
เอารถเป็นเบอร์นี่มีและรถ
ไป
剣が届く。
ไปที่ใดนั่งรถไปที่ใดนั่งรถ
โอ้มันกดสลางว่ะ กลับไปโดดออกก่อนดี
Slain.
นั่นแหละตัวคนค้ากระตู้
Double kill.
ยำมันยำมันโอเคอยู่ เรียวมอด
Your team destroyed a turret has been destroyed. Initiate retreat.
全ては生まれつきの才能だ。
เอาละเฮ้ย
ได้รถไป
Killing spree.
顔に負けないぐらいに
หืม
มันมี
戦い方だ。
หืมหืม
Initiate retreat.
โอ้เกือบตาย
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
ตามบ่
เบิ่งก่อน
Your team destroyed a turret.
ไปไหมเรียวมอดเนี่ย
影の行く先に剣が届く。
เออคารีคารีคารี
ไปได้อยู่
คารีคารีคารี
An enemy has been slain.
โอ้บ่ตาย
มันตายกันแล้วมันตายกันแล้ว
Mega kill.
มันตายแล้วเลย
俺についてこれる
นะเรียวมอด
Your team destroyed a turret.
จะ
Our turret has been destroyed.
รถไม่เหนียวฟ้ามแต่ว่า
โอ้ตาย
Shut down.
โอ้อีกนิดเดียวนี่ตายเฉย
Mega kill.
ไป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 
ที่แบบ
เออ เด้ภาษาเหยื่อรายแรก
นี่ครับ
Godlike.
น้าบักเขีย มันยิงบาทเดียว
影の行く先に剣が届く。
เอาบับก่อน อย่ามาย้ายบับกันได้
An ally has slain the turtle.
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
เขานั้นอยู่เลน
มังกร
俺についてこれるやつはいない。
ไม่ได้ไปกลางได้ คลีคลีคลี คลี
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
โอ้ แทงอื้อหือบ่ถึง
An enemy has been slain.
ถึงกันถึง Very good, very good.
Legendary. Your team destroyed a turret.
อืม <laughs> 7 นาที
Initiate retreat.
โอ้
เก็บก่อน
อยากเข้าอยู่
Initiate retreat.
影の行く先 に
No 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 no.
剣が届く。
บัตรมังกร
Initiate retreat. Initiate retreat.
何本の剣を持ってると思う。
Launch attack.
เอาไปสตันครับป้อมบวกกัน
เอาหัวมัน
Initiate retreat.
หัวมัน
Killing spree. You have slain an enemy.
ไม่อยู่
羨むことはない。全ては生まれつきの才能だ。
โอ้
Your team destroyed a turret.
ตาย เอาลิลลี่
ก็แบบงานนะครับ
Legendary. Our turret is under attack.
何本の剣を持って
Initiate retreat.
บอกอยู่ว่า
โอ้ตา ยกู
You have been slain. Initiate retreat. Turtle resurrecting soon. Your team destroyed a turret.
ย่อยยับทีมเขา
ตอบว่าโอเค
ลิลลี่ไปเกิดซะบาดนี้
เห็นได้เนาะ
Request backup.
อุปกรณ์
Initiate retreat.
เอ้า
俺の刃の前では皆平等である。
แช็กไปแดกละบับกัน
An ally has slain the turtle.
何本の剣を持ってる。
โกโก้
เอาแบบ
เอาก่อนเอาก่อน
ลง กันลงกัน เดี๋ยวเราจะ
บ้าเกือบได้ตัวนั้น ปอ
俺
เฮ้ยน้อยว่ะ
ตัว
についてこれるやつ
เฮ้ยอันบักอันมังกรตาย
เอ้ย มันบ่ตายนะมันกดอันตินี่
Mega kill.
เออ มันตาม ต้องกับซ้อมกินดุดดุดดุด
Shut down.
โอ้บ่ตายปะ
Your team destroyed a turret.
You have slain an enemy.
นี่ไง อย่ามาเห่านะ
Launch attack.
ไปจังไหนจังหวะนี้ ไฟเบอร์กูนี่ไฟเบอร์
เดี๋ยวถอยทับถอยทับ
この剣は心のままに動く。
Initiate retreat.
ไม่สำเร็จ
影の行き先に剣が届く。
ดัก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 
Initiate retreat.
เลยได้นี่ ขึ้นวะ
โอ้ถึงดัน
俺についてこれるか。
โอ้ถึงสตัน <laughs> โอ้ยตายอีกแล้ว อีกดอกสุดท้าย
An ally has been slain. Legendary.
โอ้ไทเกียวกันน้องให้
Shut down. Double kill.
จังไหนจังหวะนี้จังหวะนี้
Triple kill.
เบบี้ไอ
สรุปว่ากูเข้ามันมีความหมาย <laughs> แอสซิดก็บ่ได้
Lord resurrecting soon.
ดีเก็บ
Your team destroyed a turret.
จบเกม เอาละสำหรับคลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อ
Victory!
บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็น แรงที่หาเกาหลีมาเมื่อวานซืนนี้ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ จากแรงเทพนิยาย3